เอาบิ๊กบิ๊กจับเลยจับฉลามเลยจับฉลามเลยเร็ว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  เร็ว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  เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวให้บิ๊กจับฉลามนะครับ โอ้โห โอ้โหเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเต้นกับฉลามเป็นไงล่ะ ยักษ์ใต้สมุทร นี่เขาบอกว่ายักษ์ใต้สมุทรนะครับ อ้าวเจอปลาอะไรบ้างครับ เจอปลาอะไรบ้าง ว้าว ห้ามใช้แฟลชลูกห้ามใช้แฟลช แฟลช น้องบี น้องบี ระวังระวัง ต่อไปอันนี้จะเป็น แนวปะการังนะครับ เนี่ย อุโมงค์ที่เราจะเข้าไปเนี่ยก็คือเป็นปะการังนะครับ จะเป็นปะการังนั้นเลยก็คือสีสันในแนวปะการังไปกัน นะครับ ไปดูปะการังนะครับ นี่นะครับ ข้างในนี้ก็จะเป็นบันไดเลื่อนนะครับให้เลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนชมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือจะเป็นปะการังนั้นเลยดูสิครับปะการังสวยๆเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยปะการังสวยๆเนี่ย
ไม่ได้ไม่ตัวอะไรตัวอะไรปลาดาวปลาดาวปลาดาว
อ้าวนี่ปลาดาวนี่ไงปลาดาวมันเกาะอยู่ตรงกระจกนี่นะนี่ของจริงนะเนี่ย นี่มาเกาะที่กระจกเลย มาเกาะอยู่ตรงกระจก ครับ ว้าวสวยงาม โลกใต้น้ำเลยนะครับเนี่ย จะเห็นแนวปะการังสวยมาก น้องบี น้องบิ๊กบ๊ายบายโบกมือน้องบีน้องบิ๊ก สวยไหมครับ ปลาเยอะด้วย เห็นนี่คือแนวปะการังนะครับ โอ้ต้องบอกว่าปะการังนี่สวยมากสวยจริงๆสวยจริงครับ โอ้โหสวยงามจริง ครับ สวยงามจริงครับ มีปะการังมีสาหร่ายทะเลนะครับ ระวังปลาฉลามงับนะ Baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Baby shark นี่นะครับบีบิ๊กก็เต้นกับปลาฉลามนะครับโอ้โหไม่กลัวปลาฉลามเลยเหรอ ไม่กลัวเลยเหรอ เต้นด้วยกันเป็นอุโมงค์ปลาฉลามกว้างที่สุดในเอเชียนะครับ นี่นะครับปลาฉลามก็กำลังว่ายนะครับ โอ้โหตัวใหญ่มากเลยถ้าเจออย่างนี้กลางทะเลเป็นไงน้องบี อันตรายนะถ้าเจออย่างนี้กลางทะเลนี่นะโอ้โหหนีไม่ทันนะครับต้องเป็นอาหารของฉลามแน่เลยเนี่ย ครับ ถ้าเจอกลางทะเลนะอย่างนี้นะเรียบร้อยเลยนะครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับนี่เอาบิ๊กบิ๊กจับเลยจับฉลามเลยจับฉลามเลยเร็ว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  เร็ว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  เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวให้บิ๊กจับฉลามนะครับ เดี๋ยวให้น้องบิ๊กกับน้องบิ๊กจับปลาฉลาม จับได้ไหม มาแล้ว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  มาแล้วน้องบิ๊กมาแล้วมาแล้ว จับได้ไหมจับได้ไหม จับได้ไหมครับ นุ่นมาแล้วบิ๊กมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มัม สงสัยจะอิ่มนะครับ กินอิ่มแล้วก็เลยมาหลับอยู่ตรงนี้นะครับ แน่นอนหลับสบายมากเลยนอนหลับสบายใจเลย โอ้นี่เป็นฉลามตัวใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเต่าใช่ไหม นี่คือเต่าทะเลใช่ไหมน้องบิ๊กชอบมาก เอ้ bye bye ครับเพื่อนๆ เต้นด้วยบิ๊กเต้น บิ๊กเต้น บิ๊กเต้น ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมา ขยับ
อ่ะใครอยู่ที่ตรงนี้ อ่าทอด
ขยับ
หัวใจ เธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ